เมนูข้าวหมดหม้อผักหมดสวนมาแล้วค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำน้ำพริกกุ้งแห้งทำไม่ยากแต่หยุดกินยากกว่า มีส่วนผสมต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ เริ่มจากซอยหอมแดงแล้วก็กระเทียม แล้วนำไปคั่วให้เหลืองหอมนะคะ แล้วก็นำมาตำให้ละเอียด ตามด้วยกะปิย่าง ใครไม่สะดวกย่างจะนำไปอบเอาก็ได้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปึก วันนี้แม่ฝนใช้น้ำตาลปึกประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบหวานใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ผงนัวนิดนึงค่ะ ใครใส่มากก็นัวมาก เอาตามที่เราสะดวกนะ ต่อไปตามให้เข้ากัน ทีนี้ก็จะใส่กุ้งฝอยลงไป วันนี้แม่ฝนใช้กุ้งฝอยแห้งนะคะ ประมาณ1ขีดนำไปคั่วให้หอมก่อนแล้วค่อยนำมาตำ ตามด้วยพริกป่นวันนี้ใช้ที่3ช้อนโต๊ะนะคะ เผ็ดกลางๆ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็จัดลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตำคนเลคนเลให้เข้ากัน ชิมรสชาติดู ถ้ารสชาติถูกใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ทัพพีค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆอ่อนๆนะคะนำน้ำพริกไปผัดให้หอมเลย ขั้นตอนนี้ฉุนหน่อยนะ อดทนนิดนึง จามประมาณสัก 4-5 ครั้ง ผ่านไป 3-5 นาทีก็สุกแล้วค่ะ แล้วน้ำพริกของเราก็จะมีความแห้งแล้วก็สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดเตาได้เลย จัดเสิร์ฟกับผักสดผักลวก ข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยทุกคน น้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ ดีตรงที่ว่าถ้าเราทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้นานโดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลย หรือถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วสามารถที่จะแพ็คขายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานโดยที่ไม่ต้องใส่สารกันบูดเลย อร่อยปลอดภัยที่สำคัญสร้างอาชีพได้ด้วย คลิปหน้าแม่ฝนจะพาทำเมนูอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ